นักเรียนของชาญนะ
ส่วนของชาญ
โดยชาญนะสามารถเอาไม้บรรทัดเอา
อืม
อิหยังเข้าไปได้เครื่องคิดเลขอิหยังเข้าไปได้ทุกอย่าง
แต่เธอ แต่ชาญน่ะคิดออกมาเองว่าเออคำตอบมันต้องเป็นแบบนี้แต่ชาญก็ใส่ผิดแต่ชาญเลยได้มาประยุกต์ใส่กับไอ้การหาพื้นที่ของไอ้ อย่างว่า พีทาโกรัสทฤษฎีบทของพีทาโกรัสของเฮาต่อไปนะ
อันนี้คอย เว้าเฉพาะของยายป๊อบ
ของเฮาต่อจากป๊อป
ขอที่ว่าคาเมล่าเล่าน่ะ คาเมล่า the camera น่ะมันหมายความว่า
หา สั้นหรือบ่
อย่าออกอยู่ข้างหลังเขา
จุดสนใจ
ถ้าเบื้องหลังป๊อป
มันคือบ่มีชื่อสั้น
โอ้ยมันอยู่ทางหลังเขาเกินน้ำ
CHAN
เขาเกินน้ำอยู่ได้ตอนนี้นะเขาเกินน้ำแบบว่า
เป้ว่าจันบัดจันเฮาเราว่าบ่แม่นมันคือเป็น he คำต่อมาเพราะว่ามันก็สิเป็น he he คือผู้ชายใช่ไหม
มันอ่านว่าชานบ่
ผู้ชายต้องชื่อว่าชาญแปลว่าถ้าสมมติว่าผู้หญิงเป็น
CHAL A N
CHAN ชาญ
แชน
เนาะ
บักชัน
ก็ว่า
ก็สิเป็น
ชัน
ชาญ
แช่น
มันสิออกชัน
บ่ได้อ่านว่าช่าง
ชัน
เชนหรือเปล่า
มันแช่นหรือเปล่า
ชิน
จักชาญจักเชนเหรอแต่ชื่อมัน
แซนแช่นหรือเปล่า
จักแล้ว
แต่เป็นชื่อมัน
ไม่น่าจะเป็นชานนะ
กินไหม
แต่คู่กินนังอื่นเฮาอ้อเออ บ่เอิ้นว่าอูเนาะ
อ๋อ
อ่ะ
ปัวปี
ใกล้ได้หัวควันสะเทียนอยู่แล้วตอนนี้เฮา
ปัวปี
โอ้ยสิสอบกลางข่าว
กูนี่
มาเด้อครับ
ตัวนี้
แหละ
เด้อพี่น้อง
ภาษาจีนเฮาสิสอบจังไดวะฮะ
ลืมเอิ้นพี่น้องกินข้าวนำเมื่อกี้ ลงกดหยุด
พวกกูน่ะ เขาบอกว่าอาจารย์เนี่ยสอนง่ายแต่ให้เกรดยาก
บ่ คือได้พรีเซนต์สุงวดสุขาบ
นี่ละเฮามัก
นี่แหละใช่
วิชาเสรีสิงานหลาย
การบ้านบ่เฮ็ดอยู่การบ้านภาษาจีน
เห็นแล้วฮะ
การบ้านภาษาจีนท่านละเฮ็ดเกิน
เรียบร้อยแต่เพิ่นมือเพิ่นสั่งบ่
ดำคัดซื่อๆดอก
นี่แหละมัน
นี่ทุกใครท่อง
ไว้ซักผ้ามื้ออื่นเต็มมือนั่นโอ้
ไปท่องจำให้ทุกใคร
มื้อ
ได้เรียนซ้ำมัน
อยากเรียนมื้อนี้มากกว่า
ว่าท่านถือใจเพจอยู่วะ
เฮ้ยเขาถึกใจแต่มือเราบอก
เป้บอก
แต่ไม่มีการอัปเดตอะไรนะ
คืออะไรอ่ะมันชื่อว่าอะไรอ่ะ
เอ๊ะกินข้าว
Chinese
เด้อกินข้าว ผู้บ่าวผู้สาว
Chinese อหย่างนี้ล่ะเฮาก็จำบ่ได้
แค่นี้อะไร
ไหนยัง
กินละบ่
เอ้าต้องพักนะเด้อ
ฮะ
ต้องพักนะ
ผู้สาวบอกแตงมาให้กินกับซุปเห็ด
สังเกตบ่
ว่าสิเอาอันผักสลัดว่าซั่น
มาไหม
เดี๋ยว
กินกับหยังล่ะ
กินส้มตำคุณแซ่บๆลองกินนะผักสลัดกับส้มตำอร่อย
สังเกตบ่คนย่างกายเฮียน ไม่ได้กินข้าว เขาเจ้าถามอยากกินกับหยัง
ตลาด
ถ้าอยากให้เขาเจ้ากินน้ำสิเว้าแต่แนวแซ่บๆถ้าบ่อยากให้เจ้ากินน้ำก็สิเว้าแนวบ่แซ่บ
เธออีหยังนี่เธอ ต้มปลาทู
ห้างหากินก็ยังตลาด
ต้มส้มปลาทูบ่ยุ่ย
เท่ากับสีออเลยเพราะว่าตลาดกับบ่มีแบบ
ต้มส้มปลาทู
ตันค่ะ
ส้มตำครับพี่น้อง
ลุงเฮา
ว่าวันนี้จังมาเป็นบ้า
มาเด้ออันกินข้าวได้ยังกิน
ซุปเห็ด
จังมามันก็เป็นบ้า
ก้อยงัวของกินบนบักกู้อยู่บัดนี้
ก็แล้วแต่แล้ว
ว่าแต่แนวแซ่บ
นี่พี่น้อง
ไปมาพูดยังหาคุย
ไผอายข้ามเขาอาย
อู้จักสิอายหยังดอก
โอ้ย กินคำใหญ่คือเฮานี่มันนี่
ซุปเห็ด by ครูมิ่ง
บายมิ่งรัตติกาล
ภาคสว่าแสบเลยซู
ผู้งาม
กินกับส้มตำผักสลัดน้อยกินให้พี่น้องเมืองแน่แซ่บๆ
อืม
ไอ้ครูไม่รู้วิชาในที่
กินกับส้มตำ
ก็แซ่บอยู่แต่ว่าคันมันบ่ขมสิแซ่บอ
หมด
เอาข้าวเหนียวมา
ยู่
ของ
จิ้มเนี่ยสักคำ
ซ้ำข้าวเจ้านั่นล่ะข้าวเหนียวยายมิ่ง
โอ้หลายมื้อแล้วเนาะ เสียดายซื่อ
จิ้มเนี่ยเด้อ
มันเย็นแล้วไม่เลยไม่อร่อย
แซ่บคือเก่า
ถ้ามันร้อนมันจะอร่อยกว่านี้
คุณเธอ
ฮะ
คุณเธอผู้ใจรสดี
แต่สิแซ่บ
ห้ามเล่นโทรศัพท์ยามกินข้าว
อ๋อ
ข้อยเบิ่งคลิป
เขาก็สะอาด
รสดีไม่ขอ
อยู่โน่
เลย
จิเหรอ
โทรศัพท์
ลืม
สกปรก โทรศัพท์แบบทัชสกรีนนี่สกปรกกว่าหัวส้วม ห้าเท่า
อย่าแบบ
ซุมื้อนี้คือมีแต่แบบ touch screen แต่ว่าโทรศัพท์
แล้วมีปุ่มกดแล้ว มันต้องให้โหลดปุ่มกด
เราว่าขนมเส้นสิอันบักหุ่งสิเบิดกับขนมเส้นอยู่
แต่ข้อยก็เฮ็ดประจำ
บ่แกะ
ตำไม่ก็ได้เด้อ ตำแต่ขนมเสร็จไหม
มาใส่น้ำยำ
อืม
ไม่มีตำน้อยพอ
อิหยัง
เอา
โอ้
ไปลงทางนั้นแหน่
ถ้าแบบไหนมาคอมเมนต์เขาว่า
อุดมสมบูรณ์ไม่กินข้าวฮ้อนเนี่ย
ข่อยก็บ่รู้เด้
มาเด้อครับพี่น้องแซ่บ
มีโสดไหมแบบพี่ของบอก
แซ่บ
ฮะ
อันมีใครโสดไหมพะนะโอ้เขาไปเบิ่งโอ้รุ่นพ่อข่อย
คือสิแซ่บคักแท้
บ่รู้เลยข้อยบ่จักข้อยว่า
ในเฟซข่อย
ทางยายอ่อม
อืม
ดูนี่สายเห็นหมู่เรามาคอมเมนต์บ่
แต่ทางข่อยมาแปลกๆน่ะบ่มี
อิหยัง
คนที่แปลกๆมาคอมเมนต์ข่อยบ่มีหวะ
อิหยังเกาะหนวด
อะไรดูสดไหม
หมู่เรามาคอมเมนต์ว่าน่ากลัวแหม ที่เราร้องเพลงไว้คลิปร้องเพลง
อืม
เป็นหยังตั้งใจเกินไปวะ
มันว่าสายต่าง เอาเราตั้ง อารมณ์เพลงก่อนนะ
เอารูปที่
เออ
เราถ่ายอยู่ในห้อง
อืม
ตัวนี้สะตูบตรงใดเราคือบ่เห็นเป็นตูบ
เราอัพผิดไหม เอาอัพไปลงกลุ่มทฤษฎีนะ
เออแล้วเขาว่าไงวันนี้
จ้า กูไม่ได้สนใจนะ
บ่เห็นเดะล่ะ
กูก็ไม่
เธอลบเธอลบเลยมันบ่เห็น
ลบแล้ว เออมีแต่ก็
เขาก็ว่าอยู่เอ้านี่ขึ้นแจ้งเตือนนั่น
ริบบิ้น
ขึ้นแจ้งเตือนนั่นอันนี้อยู่เปิดเข้าไปก็เป็นหยังนะ
ไม่เราโพสต์อีกเราโพสต์มาของเราเอง
เฮาฮอดอันเฮาอัปในกลุ่มชมรมหมดตัว ดีตัวรู้ดีตัวรู้โตทันน่ะ
เขา อืม
ฟ้าวลบทันที
ถ้าเราอันแทน
กินซะดังเลยให้มันมีคนเนี่ยนะถ้ามี
อือ
ว่ามาสั่ง
คนเลยสี่ห้าเลย
เฮาคือกัน แชตอันแหม
เออแซกก็อาจารย์มา
เออ มันอันซุมเฮาปกติมันแชตหลายแม่นบ่มันสิขึ้นมาก่อนหมู่
เออ มีบทสมบ่ว่าที่นั่งอ่ะ
อันเนี้ย
แล้วมันสิเด้งกันบ่
เอออันนี้บัดตอนนั้นณขณะนั้นซุมนี้คุยกับอาจารย์อยู่
ปานเราส่งรูปให้ผู้ใดวะไปส่งในกลุ่มตัวแทนจำหน่ายว่าซะ
รูปเฮา
บ่เป็นส่งลูกข่อยบ่
รูปปลอมแม่นบ่
เออ
ปานข่อย
<laughs> ไปส่งให้เขาเนาะ
ว่าเรื่องเล่าอัน
ส่งผิดครับมันดอก
คุยกับคนคนหนึ่งใส่กับผู้หนึ่งเนาะโอ้ยหมุนเองเอียเนี่ย
แต่ว่าแชตมันมักสิเด้งแม่นบ่ล่ะ
อืม
เวลาเรากดบัดนี้เราลืมเบิ่งบัดทีนี้
ส่งผิดคน ใครอยู่บ่ด่าซุเฮาจะเข้าด่าไผดอก
จังอาจารย์คอมเมนต์นั่นแหละตอนเฮาบ่
แต่ว่าคนทักผิดหลายๆของข้อยใช่อันนั้นอันนี้เป็นอยู่วิศวะใช่ไหม
เห็นเลย
อืม
จั่งซี้แหม
วิศวะครับ
มอบูอิหยังสิแหมเอ้า
ตัวต้องไปเป็น
โมบูแล้วป่ะ
ช่างกล
บ่หน้าโอ้ค่ะหน้าคล้ายเพิ่นว่า ขอโทษนะครับ
เขามาจีบก็ว่าเนี่ยโอ้
น่ารู้
อืมเข้ามาเกีย
เขาต้องมาจีบตัวแน่ๆเลยโอ
ไอ้นั่นว่าสิเว้าอิหยังวะลืม
คือว่าในมักผมบ่ครับผม
อ้ามเอ้ยว่ะ มันใจสิเว้าบ่เข้า
ผมใส่เงินเก่งได้บ้าง
เราบ่รู้จักเลยว่ะ
ต้องคืออีเชอรี่นี่ ผมใส่เงินเก่งได้ส่งเงินเดือนมาให้ผมใบบ่
โอ้ปานคนน่ะนอนในเฟซเนาะสู
เขาจังย่าน
ถามเฮาว่าอันอิหยัง
ว่าเขาบ่บอกนำเลย
เรียนอยู่ที่ไหนเรียนอยู่นี่เฮาว่าอิหยัง
ซุปเห็ดอร่อยไหม
แกละว่าเอาไหมพี่จะส่งเรียนแต่อู้กดเข้าไปเบิ่งหน้าโอ้ยพ่อ
เอา
เอา
ข่อย
วางสิ จัดให้เชอรี่เลย
หน้าตาบ่ดีส่ำพ่อข่อยซ้ำ
เอา โอนมาบัญชีนี้เลยค่ะกลัว
พี่เลี้ยงได้พะนะว่า
ย่ำแสบคนเมื่อคืนน่ะล่ะ
ที่สิหื่นนั่นแหละ
พี่เลี้ยงหนูได้นะ
เมื่อคืนกับมันบอกเขา
ตามหาโจจนพ้อนั่นแหล้ว
เฮาเลยว่าเอ้า
คืออยากน้ำแต่บัด
เลี้ยงได้ก็จริงแต่เฮาเลยว่า
น้ำมากินได้เลย
แต่หนูก็มีเงินของหนูอยู่เฮาว่าสิ
มีน้ำเย็นบ่เฮ้ย
อืมเรียน
อืม
ยังสิดันด้นไปอีก
ข้าวน้องอันนั้นที่ลงบ่อน่ะสารเคมีอะเป็นจั่งใด
ตายตาย มัน เขาแถลงวันนี้แหละเราดูเขาแถลงสดอยู่
คือตาเหลือโตนแท้
ไม่ใช่กิจกรรมรับน้อง
ไปลงอยู่ไหนที่ว่าเป็นผู้ชายน่ะเหรอ
บ้า
ไปล้างตัวอิหยังทุกมื้ออิ
กิจกรรมรับน้องเด้ทุก
เอา
หยังคือว่า
คนเปียกเบิดเลย
ท่อน้ำเสียไม่ใช่เหรอท่อระบาย
โบโตไปเบิ่งรายละเอียดดีๆแล้วเพื่อนเพื่อนน้องคนนี้น่ะโชว์โพสต์ที่คุยกันน่ะน้องเขาฝึกแล้วเขาลงไปล้างน้ำน้องเขาคุยกันในแชทแล้วมันแคปมาแหมมูแหม
อืม อืม
มูน้องน่ะแคปมาเพราะว่าน้องคนที่จมน้ำน่ะ
อืม
ส่งรูปไปเบิ่งรูปม่อมแม่มมันแหม
อืม
น้องเลยว่าอันเอิ้นฝึกหนักยังสิแหมน้องเลยว่าเออคันได้สุดได้ยศแล้วเดี๋ยวสิมาถ่ายรูปนำอิหยังสิแหม
อืม อิหยังมันฝึกอิหยังรดบ่
เอาราชนาวีแหมมันคล้ายๆกับว่า
เออ
อ๋อทหาร
นักเรียนเรือแหมในเรือแหม
อืมอืมอืม
เออเออ
เออ หน้าวิกบ่
แต่ว่าไม่รู้ว่าใครพูดจริงไม่จริงแต่ว่าแชทนะที่เราดูเป็นเพื่อนน้องเอาลง
อืม
แต่ว่าเฮาว่าก็สิเป็นหนึ่งในการรับน้องนั่นล่ะ
นั่นบ่รู้คือกัน
เฮาว่าต้องเป็นหนึ่งในการรับน้อง แบบว่าคล้ายๆกับว่าหาสายรหัสจังซี่แหม
แล้วมันเป็นอะไรทีเนี้ยมันตายบอก
เอ้า
บ่ตายตอนนี้แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
มันจม แล้วมันเป็นบ่อันสารเคมีแล้วน้ำเข้าปอดมันก็แพร่เชื้อ
ที่ว่าบ่สารเคมีนี่
เป็นคือจั่งอัน
นัก
Big B2B จำได้บ่
มื้อวานนักข่าวไปสำรวจแล้ว
ของแสนแสบบีบีนะ
บ่มี เป็นน้ำธรรมดาน้ำสระธรรมดานี่แหมเวลาฝนตกกันนั่นซื่อ นักข่าวไปตรวจแล้วมื้อวาน
แต่ว่าเขาสิส่งอันนั้นไปอั่นไปเอาน้ำไปตรวจอีกเทื่อนึง
แต่ว่า คันว่ามันเป็นสารเคมีก็ส่งไปตรวจเลยมันสิได้รู้
แม่น
เฮาว่า
เอ้าว่าจั่งใดมันติดเชื้อคือเก่าคันได้เข้าไป
สังคมก็สิได้กระจ่างแหม
ใช่
มันก็ติดอยู่แล้วล่ะ
ติดอยู่แล้วน้ำสกปรกเป็น
เย็นเลยมันเย็นเลย
น้ำสระ
แต่ขนาดน้ำฝนซื่อยังสกปรกเนาะเบิ่งสี
กูลากคลิปของเขาขึ้นอีกกันนะ กินไปขอบ
เฮาว่าต้องเป็นหนึ่งในการรับน้อง
เอากินไป
แค่มหาลัยนะ
แต่ว่า
อืมโจ๊กบ่เซา
มีน้องคนหนึ่งแชตไปหาพี่มัน
ปกป้อง
จะไปหาแม่คือหยังนี่ล่ะ
อืม
เอี่ยเอี่ยอยู่ต่างประเทศ
เราบอกว่า รุ่นพี่ให้ปิดข่าวให้
มา
อืม
ห้ามบอกห้าม
ว่า
ว่าอิหยังนะ
แต่เขาต้อง
ให้
อยู่ใส่
ปกป้องมหาลัยด้วยอยู่แล้วแหละมหา
ปิดปาก
อยู่ใส่
ลัยก็ต้องปกป้องนักศึกษานิสิตจังซี้
แน่นอน
ก็บอนสิ
อยู่แล้ว
แต่คนที่
ทำไมเราไม่เห็นข่าวนี้วะ
เป็นนี่คือซวยไปเลยนะเห็นบ่
แต่ว่าที่สิรู้ความจริงได้ก็คือรอน้องฟื้นพู้นล่ะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้
ฝุ่นเหรอ
โอ้
น้องน้องรู้สึกตัวแล้วแต่
อย่างจุดหน่อย
รุนแรงเลยเหรอ
ยังพูดอะไรไม่ได้
มันรุนแรงเลยเหรอนี่
รุนแรงเถอะเด้อ
ปอดติดเชื้อเนาะรอบมึงแล้ว
เหรอ
อ่า
ทำไมเราไม่เห็นข่าววะ
น้องสันนี่ไงน่ะ
มื้อนี้ทางมหาลัย อันแถลงข่าวอยู่
หาอะไร มอเกษตร
มอเกษตร
เกษตรวิทยาเขตไหน
ราชนาวีเออ
ศรีราชา
อ๋อศรีราชา
ศรีราชา
ศรีราชา ราชนาวี
เอาแต่ยังไงแต่รถดี
คณะอัน
ชลบุรี